Fire Emblem Shadows เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Fire Emblem Shadows เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อสู้แบบวางกลยุทธ์ และวิเคราะห์ทางสังคมในเวลาเดียวกันที่ ซึ่งหนึ่งในสามพันธมิตรของคุณอาจเป็นคนทรยศคุณต้องจับพิรุธ ให้ได้ก่อนที่เวลาจะหมด ระหว่างการต่อสู้คุณสามารถเลือกอาวุธและเวทมนต์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด และตัดสินใจว่าจะภักดีหรือหักหลังพันธมิตรของคุณเอง พร้อมระบบซื้อขายสมบัติที่ปล้นมาจากผู้เล่นคนอื่น โดยใช้ทองในเกมต้องอาศัยสายตาที่เฉียบคม และไหวพริบในการเลือกของล้ำค่าทั้งหมดนี้ดำเนินเรื่องในโลกแฟนตาซีที่ถูกฉีกออกเป็นสองฝั่ง โดยเทพีแห่งแสงและเงา โดยคุณจะต้องเล่นผ่านทั้งสองมุมมองเพื่อเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เกมนี้เล่นได้ฟรีแต่มีการซื้อในแอป ต้องใช้อินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์ที่รองรับผู้เล่นต้องมีอายุอย่างน้อย 13 ปีและข้อมูลส่วนตัวอาจถูกใช้เพื่อวิเคราะห์ และทำการตลาดโดยพันธมิตรของ Nintendo ทั้งนี้ประสิทธิภาพของแอปอาจแตกต่างกันตามอุปกรณ์ที่ใช้